ปลาธรรมชาติครับ ทางนี่สุดยอดเลยโอ้โห ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมในช่องของ BoyMayer หาอยู่หากินตามธรรมชาตินะครับเพื่อนๆ คืนนี้เราจะมีภารกิจไปหาปลานะครับ ก่อนที่เราจะไปหาปลาเนี่ยต้องมีอุปกรณ์ครับ อุปกรณ์ที่สำคัญมาก มาดูกันนะครับว่าอุปกรณ์ของผมเนี่ยมีอะไรบ้างในการหาปลาในค่ำคืนนี้นะนี่ครับเพื่อนๆนี่คืออุปกรณ์ที่ผมใช้หาปลาในค่ำคืนนี้นะครับ เพื่อนๆก็น่าจะรู้ถ้าเจอสิ่งนี้ว่าผมจะใช้วิธีไหนในการหาปลานะเพื่อนๆมาดูอุปกรณ์รายละเอียดกันนะครับ ก็จะมีชุดเป็นชุด 2 ท่อน 1.5 มิลครับ แล้วก็มีเสื้อใส่ทับเนาะ เพราะว่าหมายนี้มีไมลาบเยอะไม่อยากให้ชุดเป็นรอยนะครับผม แล้วก็มีถุงเท้ามือนะครับผม มีหน้ากาก snorkel นะครับ มีไฟฉายตัวหลักและตัวรอง แล้วก็มีกล้องนะครับ เอาไว้ถ่ายภาพใต้น้ำเพื่อนๆจะได้เห็นว่าบรรยากาศใต้น้ำเนี่ยมันสุดยอดขนาดไหนครับเพื่อนๆฟินนะครับผมพระเอกของเราก็คือฉมวกนะฉมวกตรงนี้เป็นของยี่ห้อมาเลสเตนนะครับ ขนาด 52 เซนนะครับที่สำคัญอย่าลืมตัวนี้ตัวกดนะครับ แล้วก็มีกระเป๋าเก็บสัมภาระ มีสายยางลอยน้ำนะครับ เอาไว้มัดแกลลอนกับตัวฉมวกนะครับ เผื่อได้ปลาใหญ่ก็คือเราปล่อยไปเลยนะครับ ไม่ต้องไปลากสู้กับตัวปลามันนะครับผม แล้วก็มีตะกั่ว แล้วก็มีมีดด้วยนะครับ มีดต้องเก็บไว้เผื่อมีตะคงตะข่ายมีอะไรติดเราจะได้ตัดนะครับนี่ครับกระสอบนะ ต้องมีกระสอบใส่ปลานะ เผื่อได้ปลาเยอะก็ใส่กระสอบมาทีเดียวลากกลับมาครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวยังไงผมเซตอุปกรณ์เสร็จแล้วก็เราจะออกลุยกันครับผม อยู่ดอยสะเก็ต เหมือนกัน ผมอยู่ท่ารั้ว snorkel
แล้วปื้อไปเนี่ยได้อันก่อน
ฮะ โอ้โหที่เปิด โอ้โหนะเพื่อนๆโอ้โหตอนนี้มาถึงที่หมายนะครับทางนี่สุดยอดเลยโอ้โห สภาพยางครับโอ้โหขี้เปอะเต็มครับมาได้ไงเนี่ย ฮะมีไก่ปลาด้วย
นักตามปลาแห่งแม่น้ำธรรมชาติสวยงาม สวยงาม
หลังจากดำมาเกือบ2 ชั่วโมงโอ้โห กว่าจะเจอจุดครับ สรุปก็คือ อ่างเนี้ย ปลาอยู่ไม่เกิน3 เมตรครับ อยู่ในต่อทับเรือกับทับไซครับ ได้4 ตัวครับเพื่อนๆได้4 ตัวหลังจากดำมาเกือบ2
ความฝันไม่ไกลเกินไปเพียงแค่ใจมีศรัทธา ความเงียบนั้นใต้น้ำลึกหนาวเย็นบ่ผู้กล้าหาญไม่เคยหวั่นไหว แสงแดดส่องลงมาเป็นกำลังใจ บ่จะดำไปยิ่งสิ่งเคลื่อนไหว บอยดำลึกลงไปใต้พื้นน้ำใส เฝ้าหารักษาคอนเทนด้วยใจ แม่น้ำกว้างใหญ่ไม่เคยกลัวพ่ายแพ้นักดำปลาแห่งแม่น้ำบอยของเราแข็งแท้ แรงบันดาลใจ ในทุกลมหายใจ นักดำปลาแห่งแม่น้ำเราจะจำเขาไว้ใจศรัทธาในความกล้าและใจดี บอยผู้กล้าหาญนักดำปลาแห่งแม่น้ำ
ชั่วโมงโอ้โห กว่าจะเจอจุดครับ สรุปก็คือ อ่างเนี้ย ปลาอยู่ไม่เกิน3 เมตรครับ อยู่ในต่อทับเรือกับทับไซครับ ได้4 ตัวครับเพื่อนๆได้4 ตัว
บอยดำลึกลงไป ใต้พื้นน้ำใส เฝ้าหาปลาสร้างคอนเทนต์ด้วยใจ แม่น้ำกว้างใหญ่ ไม่เคยกลัวพ่ายแพ้ นักดำปลาแห่งแม่น้ำบอยบอยรอเหนียวไกล ผ่านคืนวันและเวลาผ่านไปบอยยังยิ้มแย้มไม่เคยย่อท้อ ล่องเรือสายทานเฝ้าหาปลาด้วยหัวใจ ความฝันไม่ไกลเกินไปเพียงแค่ใจมีศรัทธาปล่อยดำลึกลงไป ใต้พื้นน้ำใส เฝ้าหาปลาสร้างคอนเทนต์ด้วยใจ แม่น้ำกว้างใหญ่ ไม่เคยกลัวพ่ายแพ้ นักดำปลาแห่งแม่น้ำบอยบอยของเราแกร่งแท้ ในความเงียบงันใต้น้ำและเงาเย็น บอยผู้กล้าหาญ ไม่เคยหวั่นไหว แสงแดดส่องลงมา เป็นกำลังใจ บอยจะดำไป ยิงสิ่งเคลื่อนไหว ลอยดำลึกลงไป ใต้พื้นน้ำใส เฝ้าหาปลาสร้างคอนเทนต์ด้วยใจ แม่น้ำกว้างใหญ่ ไม่เคยกลัวพ่ายแพ้ นักดำปลาแห่งแม่น้ำบอยบอยของเราแกร่งแท้บอยคือแรงบันดาลใจ ในทุกลมหายใจ นักดำปลาแห่งแม่น้ำเราจะจำเขาไว้ด้วยใจศรัทธาด้วยความกล้าและใจดี บอยผู้กล้าหาญนักดำปลาแห่งแม่น้ำ ล่องลอยในสายทาน ตามสายสะท้อนแสง กล้าหาญเฝ้ารอปลาตัวใหญ่ ด้วยใจมั่นคง ไม่มีวันหวั่นหวั่นไหว นักดำปลาแห่งแม่น้ำลอยมาเยอะ ลอยดำลึกลงไปใต้พื้นน้ำใสเฝ้าหาปลาสร้างคอนเทนต์ด้วยใจ แม่น้ำกว้างใหญ่ไม่เคยกลัวพ่ายแพ้ นักดำปลาแห่งแม่น้ำบอยเดียวไกล ผ่านคืนวันและเวลาผ่านไป บอยยังยิ้มแย้มไม่เคยย่อท้อ ลงเรือสายทานเฝ้าหาปลา
โอเคนะเพื่อนๆก็ถึงเวลากลับนี้ก็เป็นเวลาประมาณเกือบ5 ทุ่มกว่า เราลงน้ำอยู่ที่ประมาณ2 ทุ่มกว่าเกือบ3 ทุ่มเนาะ
ลอยดำลึกลงไปใต้พื้นน้ำใส พร้อมอาวุธคู่กายด้วยปืนคู่ใจ แม่น้ำกว้างใหญ่ไม่
ส่งผลงานครับเพื่อนๆ โอ้โห ดูไซส์ครับ ปลาธรรมชาติครับ ก็ถือว่าไม่แห้วนะเพื่อนๆ โอ้ยหนัก ได้ทั้งหมด7ตัวครับ ไปกลับบ้านครับเพื่อนๆ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ